มาสบายดีทุกคน สบายดีเพื่อนๆ สบายดีเด้อ สบายดีเด้อ สบายดีปีใหม่ทุกคนอยู่ดีมีแฮง สบายดีมื้อนี้อันนา มุนีดาอยู่วันซ้ำ สบายดีทุกคนมื้อนี้อันน่ะ Pheng ซื้ออัน อันน่ะซื้อมักทุเรียนพวกเจ้าโอ้ยข่อยซื้อมานี่นะข่อยปาดแล้ว ข่อยปาดแล้วมันเป็นจังซี่เด้อพวกเจ้าเด้ออืม ข่อยปาดแล้วมันออกมาจังซี่นี่ข่อยปาดมากับบ่ ข่อยปาดบ่เก่งเอ๊ะเห็นบ่ปักมือปัก นั่นเบิดนี่ มันถ้าอยากอันนาสุกเกินไปแล้วเนาะพวกเจ้าเนาะมันอยากเล่หน่อยหนึ่งเนาะอืม นี่ข่อยปาดออกมาอ่า ได้ลูกประมาณนี้เนาะพวกเจ้ายังเหลืออยู่ในนี่อยู่ ยังเหลืออยู่ในนี่หลายหลายเติบพวกเจ้าโอ้ นี่เด้ ทุเรียนเด้อพวกเจ้าเด้อ มากินทุเรียนทักทายกันก่อนกินก็ ฝากซ่องเด้อพวกเจ้าเด้อฝากซ่องฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เด้อ Pheng สาวลาวอเมริกาพากินพาเลาะเนาะขอบใจทุกเม่นทุกกำลังใจขอบขอบใจทุกการรับชมมามากินนำกันให้เด้อ กินทุเรียนทักทายมื้อนี้พวกเจ้าข่อยซื้อมานี่เอ่อสิเว้า ลูกนี่พวกเจ้าข่อยซื้อมานี่ลูกนี่ ซ้ำนี่นี่ข่อยซื้อมาเห็นบ่ ได้อยู่อ่า เจ็ดสิบเจ็ดสิบดอลลาร์พวกเจ้าแต่ว่าเขาอยากแห้งเขาก็เลยซื้อมากินเนาะเจ็ดสิบเจ็ดสิบดอลเจ็ดสิบดอล นี่ มันเด้อไข่ให้เบิ่งนี่เด้ โอ้ยแมงวันเข้าเฮือนเด็กน้อยไข่พอกระตู นี่ข่อยปาดก็บ่อยากเป็นมันออกมาจากนี่แหละพวกเจ้า นี่เด้ ก็คิดว่ามันสิมีอยู่นี่เองแหม นี่พวกเจ้านี่เห็นบ่ ชัดเจนบ่ตัวนี้อืม คิดว่าสิมีอีกอยู่บ่ อืม สุดยอดพวกเจ้าหมอนทองด้วยนี่พวกเจ้าเด้อ มามาซิมนำกัน อืม กวดลงมาใส่อัน อืม อืมเดี๋ยวค่อยปาดแล้วนั่นก็ได้พวกเจ้ายังพวกเจ้าเห็นตัวนี้เป็นตาแซ่บ หมอนทองพวกเจ้า มาเด้อกินหมอนทองนำกัน มาซีมหมอนทอง มาว่าหลายยายห่างซีมก่อน อืมแซ่บพวกเจ้า หวานคัก อืม อืม Come join me everyone. Durians guys, durians, fresh durian, fresh durian. This uh seventy dollar for this, for one. Twelve ninety nine a pound. Come join me everyone. Durian, fresh durian. Come on. มาเด้อกินนำกันเด้อพี่น้องเด้อแซ่บแซ่บบอกเจ้าค่อยกินบ่เบิดค่อยก็สิใส่อันน่ะตู้เย็นไว้เนาะพวกเจ้าแล้วค่อยก็สิกินใหม่เนาะอืมพวกเจ้าเบิ่งดูนี่แต่แซ่บบ่อืมอืมอืมนิ้วกล้องเข้ามาอีกก่อนไม่อยากเห็นทุเรียนค่อยปานใดอืมอืมเขาทาอยู่บ่บัดนี้อืมแซ่บคักพวกเจ้าหมอนทองมันเละแล้วพวกเจ้าแต่ว่าแซ่บอืมอืมภูใหญ่ใหญ่พวกเจ้าอืมแซ่บแซ่บแซ่บอีหลีอืมค่อยกินไป <coughs> ค่อยปาดออกมีสองภูหนึ่งภูสองภูสามภูสี่หรือประมาณห้าพวกเจ้า Fresh durian ที่ค่อยกินผ่านมานะมันคืออันน่ะของที่เขาใส่ซ่องอันซ่องแช่แข็งเนาะพวกเจ้าเนาะซ่องฟิตนะแช่แข็งแต่อันนี้โอ้ผมนางก็ได้แต่อันนี้มันอันน่ะสดนะพวกเจ้าหากระมาใหม่ๆอืมเพิ่มความอ้วนเลยล่ะ แต่สิถามข่อยว่า ตัวนี้สิแซ่บทออันน่ะ ตัวที่ข่อยเคยกินผ่านมาบ่หั่นบ่เด้อพวกเจ้าเด้อมันมีหน่วยหนึ่งที่อันน่ะคันผู้ใดได้เข้าไปเบิ่งคลิปข่อยที่ว่าข่อยอันเอาเอาลงทุเรียนหั่นน่ะคลิปข่อยคิดว่าของเดือนอ่าของของปีแล้วนี่เนาะปีแล้วนี่ข่อยได้กินหน่วยหนึ่งตัวนั้นแซ่บอหลีพวกเจ้าหวานหวานหวานแท้หวานว่าสิกินซ้ำเนี่ยบ่ได้กินหลายปานใดพวกเจ้ามากินซ้ำลูกฟูนี่ล่ะอืมอืมทุเรียนพวกเจ้าอืมแซ่บแซ่บ Very yummy guy. Durian. Fresh durian. Yummy. น้องแคมมี่กินบ่น้องแคมมี่มา say hi ไหมนะโอ้ยน้องแคมมี่หากระตื่นนอนพวกเจ้า say hi เวลา say hi นางหากระตื่นนอนพวกเจ้านางสิบินบีบดังไว้อยู่นางเหม็น <laughs> เวลา say hi say hi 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 hello น้องแคมมี่ใกล้สิฮอดสองปีแล้วเด้อพวกเจ้าเด้อใกล้สิฮอดสองปีแล้วอืมใกล้สิฮอดสองปีนางเหม็นพวกเจ้านางบ่อยากอยู่ใกล้คนพวกเจ้าเบิ่งพวกเจ้าเบิ่งนางเหม็นอืมหุ่นหุ่นกินวะกินวะนี่กินบ่อีลากินบ่มาม่ามาม่ามาม่าอืมอ่ะอีหลาบายบายซะเอ้ยมันเหม็นทุเรียนพวกเจ้าอ่ะสำหรับคลิปนี้ข้อยก็สิกินแค่นี้แล้วพวกเจ้าข้อยก็กินบ่เบิดดอกเนาะนี่เนาะคันข้อยกินเบิดนี่ก็จะมีคนคอมเมนต์เข้ามาหาข้อยอีกว่าอันโอ้ยอีตุ้ยเอ้ยมึงจะเป็นโพดมึงกินเนาะเพิ่นสิว่าอีกเนาะพวกเจ้าจมแต่ตัวเองตุ้ยจมแต่ตัวเองตุ้ยที่แท้ตัวเองอย่ากินหลายก็สิว่าซั่นเนาะมันกินหลายหรอกแหลกหลายพี่น้องแหลกหลายเลยตุ้ยซะแหน่เพิ่นว่าเห็นบ่ยังอยู่นี่ข้อยก็สิเซฟไว้กินอีกพวกเจ้าเพราะว่าข้อยซื้อมาในหน่วยหนึ่งในมื้อนี้พวกเจ้าเพราะว่าข้อยอยากแฮงหลายข้อยเลยซื้อเนาะแต่ก็บ่บ่สมกับอยากปานใดคือข้อยเว้าแล้วบ่หวานปานใดเด้อพวกเจ้าเด้อมันออกรสชาติมันๆไปจังซั่นหน่วยทำอิฐที่ข้อยเคยกินของปีกายนี่ข้อยมักติดใจข้อยอยู่บ่แล้วมันหวานแล้วเฮากัดเข้าไปแล้วเฮาก็จะกินต่ออยากกินต่อหั้นนะมันหวานกินได้เป็นหน่วยอันนี้ลูกประมาณว่าเจ้าฮู้อยู่แล้วว่าข้อยกินทุเรียนหลายแต่วันนี้ข้อยกินแค่นี้คือว่า คือสิบ่บ่รสชาติบ่นั่นปากนางปานใดเจ็ดสิบเหรียญเด้อพวกเจ้าก็ซื้อเจ็ดสิบดอลเลยนะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบใจทุกคลิปนี้ก็ ฝากเด้อพี่น้องเด้อฝากอันนา ซ่อง Pheng สาวลาวอเมริกาพากินพาเลาะแล้วก็ขอบคุณขอบใจทุกทุกเม่นทุกกำลังใจป้าขอกระนุ่งเสื้อใหญ่กระดอนเนาะหากก็เห็นตัวเองอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอบใจทุกเม่นทุกกำลังใจพี่น้องส่งมาให้ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงอยู่เย็นเป็นสุขโชคลาภโชคหมานเด้อปลอดภัยจากโรคโควิดบ๊ายบาย